สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับช่วงเช้านะครับกับช่องพระติดหมอในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่เจ็ดหกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมีติดธุระไปช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้พอดีก็มีมีนัดดูพระอีกนะครับ เดี๋ยวเริ่มองค์ที่หนึ่งกันนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ จะเป็นพิมพ์นักเลงโตนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ แขนจะหักศอกอย่างนี้นะ เจ็ดชั้น ให้ดูมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ มวลสารนี่ก็วัดระฆังนะครับ สภาพใช้ศึกมาแล้วนะครับ พอสวยนะ มีการฝด เอ่อ ฝน ขออภัยนะครับ มีการฝนนะ นี่ ฝนด้าน นี้นะครับ นี่เขาฝน ด้านหลังก็ฝนนะครับ เราเห็นมวลสารนะครับ นี่ นี่ครับ มีการฝนนะครับ องค์นี้ผมเอา สองร้อยห้าสิบ แล้วกันนะ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระคุณแผนบ้านกลางนะครับ เป็นพิมพ์ พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ พายคู่ แต่ผมไม่ทราบ เป็นหน้าอะไรนะ แบบนี้เขาเรียกหน้าอะไรนะ มีหลายหน้านะ ผมไม่เข้าใจว่าเรื่องเรียกแยกพิมพ์แยกหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้ผมขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมส่งนะ ขุนแผนบ้านกลางนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสีตารามนะครับ เป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับ ผิวหิ้งมาเลยนะครับ องค์นี้นะ ผิวหิ้งนะ แล้วก็เส้นม่านเนี่ย เส้นม่านข้างๆเนี่ยชัดมาก ร่องตรงฐานนี้ลึกนะครับ ส่วนใหญ่เขาดูช่อง ช่องม่านแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับ จะคมชัด มือตรงใต้พุงนี้จะติดชัดเห็นเป็นคมๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คมๆเลยนะ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ ผมขอสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคล้ายๆพระศิวลีเนาะ หลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อผงพายกุมารลงบอลไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจีวรนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรกันนะครับ เนี่ยผมดูก็คล้ายๆพระศิวลีนะ มีไม้เท้าแล้วก็ถือบาตรด้วยนะครับเนี่ย ถ้าถ้าผมเรียกผิดผมขออภัยนะ เพราะผมก็ไม่ได้ทาง เอ่อดูทางศึกษาทางหลวงปู่ทิมมาเท่าไหร่นะครับ ใส่ว่า เหมามาขายไปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ยันคมชัดมากนะครับ ยันคมชัดนะ ปู่ทิมองค์นี้ผมขอสามร้อยนะครับ พร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ปกติมีห่วงนะครับ แต่น่าจะถูกตัดไปนะ อาจจะตัดเพื่อใส่กรอบก็ได้นะครับ เก่ามาก ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ เหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ หลวงพ่ออิ่มนะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เก่ามากนะครับเนี่ย ยุคไล่ๆกับหลวงพ่อเงินเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาผมเอาสามร้อยนะครับ พร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ พิมพ์สมาธิซุ้มเว้านะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ หลังจานนะครับ มีจานเปียกมานะ แบบนี้เขาเรียกจานเปียกนะครับ หลวงปู่บุญตรงนี้ผมขอสามร้อยนะครับ พร้อมส่ง นะครับ พร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ หลังด้านหลังเหมือนเป็นลายตะแกรงนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ แต่ว่าเป็นทางชลบุรีนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลัก เป็นทรงพิมพ์หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นทางชลบุรีนี่แหละ เป็นเกจิที่ดังมากนี่แหละครับ แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไร ซึ่ง มาเปิด Google บ่อยๆนี่มันก็ยังไงอยู่เนาะ หาประวัติไม่ได้เนาะ ผมเอาสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะ เอาง่ายๆดีกว่า รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับพิมพ์สองหน้านะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ของท่านจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็พิมพ์แล้วก็เป็นเนื้อแยกเนื้ออีกมีเนื้อตะกั่วกับเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ขอสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ บางทีก็อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ แต่องค์นี้นะครับองค์นี้เป็น หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับ แต่ไม่ทราบพิมพ์อะไรนะเป็นพิมพ์พนมมือนี่แหละเนาะ เนี่ยผิวหิ้งมานะครับเนี่ย แล้วเนื้อก็ตรงซอกก็ย่นย่นมาอย่างนี้นะครับ ย่นย่นมาเลย ย่นมาเลยนะครับ เนื้อจะย่นย่นมา หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับองค์นี้ผมเอาแบ่งปันแล้วกันนะ เอ่อผมขอสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับลงรักมานะครับ ชุดเดียวกับเมื่อเมื่อวานนะที่ผมลงไว้นะครับแต่ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะเนี่ย ผมขอสักสามร้อยแล้วกันนะสามร้อยพร้อมส่งนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เสริมดวงนะครับ รายการต่อไปนะครับ เนี่ยมาจากที่เดียวกันนะครับเก่ามาก เนื้อเมฆพัดลงรักนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับยันยุ่งนะครับ ผมเอาสามร้อยนะครับเนี่ยสามร้อยนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระนาคปกนะครับ เป็นพระนาคปกวัดบรมนิเวศนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นาคปก บรมนิเวศนะครับนี่ สองสี่กว่าๆนะครับพระเป็นเนื้อเมฆพัด ปีสองสี่กว่านะครับ มีตะไบด้านล่างมานะครับ องค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบนะครับเหมือนจะมีสององค์นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเอาไว้ตรงไหนอีกองค์หนึ่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับหลังจานนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับองค์นี้นะ คล้ายๆหลวงปู่สุขเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจานเขาจะทรงคล้ายๆกันนะ เป็นผงคุกลักนะครับ เก่าด้วยนะครับ เก่าด้วยนะ มีความเก่ามากนะครับ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะ พร้อมส่งนะ มันมันแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ ดูเนื้อนะครับนี่ ตามสูตรนะครับ เนื้อแบบนี้นะ เป็นพิมพ์ หลวงพ่อปานนะครับ ขี่คุดนะครับ ตัดช่อนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับ พ่อโบ้ยองค์นี้นะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระกุนะครับ ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ ว่าเป็นพระอะไรนะ เขาจะขึ้นสนิมแดงนี้นะครับ เห็นไหม พิมพ์ทรงเหมือนทาง ทางลพบุรีเลยนะครับ เขาเรียก กุ เอ่อพระซุ้มนครโกษานะครับ ฐานสูงนะครับ วัด กุวัดนครโกษาสนิมแดง นี่ครับ ราคานี่ไม่น่าใช่นะครับ เจ็ดพัน แปดพัน สูงเกินนะครับ ผมเอาแบ่งปันดีกว่านะ องค์เนี้ย ซุ้มนครโกษาเนี่ย สนิมแดงเนี่ย มีแตก แตกใหญ่ด้วย <coughs> เนี่ย เขาเรียก เอ่อ สนิมอะไรไม่รู้นะ ใยแมงมุมหรือรากผักชีหรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ย เกี่ยวกับพวกอย่างนี้แหละครับ ผมขอ เอาเบาๆแล้วกัน ขอสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ